สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวส่องชาวสปป.ลาว แล้วก็สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ประจำเดือนตุลาคม 2565 นะคะ เป็นคิวของชาวลัคนาราศีตุลนะคะ Happy Birthday ให้กับชาวตุลทุกท่านนะคะ ขอให้ happy มีความสุขสมหวังนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ขอให้เป็นช่วงเวลาที่การงานการเงินปังๆมากๆนะคะ ใครที่โสดก็ขอให้เจอคู่ครองที่ถูกใจนะคะ ที่ดีต่อ ความรู้สึกของคุณนะคะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันกับพลังงานความรักของชาวตุลนะคะ วันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้นะคะ ส่วนใครที่จะ ดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์เข้ามาได้ nareelada65 ค่ะ ทีนี้เรามาดูดีกว่านะคะ พลังงานความรักของชาวตุลนะคะ จากไพ่ Oracle นะคะ ไพ่บอกว่าอะไรบ้าง My productivity stem from inspiration เพราะนั้นช่วงเวลานี้นะคะ จะรู้สึกว่าความรักของชาวตุลมันกำลังเป็นช่วงเวลาของ การสร้างสรรค์ การให้นะคะ การช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ คุณอาจจะเป็นกำลังใจ เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรักของคุณ หรือ คนรักของคุณก็เป็นกำลังใจหรือเป็น แรงบันดาลใจอะไรบางอย่างให้กับคุณในช่วงเวลานี้นะคะ When I focus on what brings me joy, my tasks become effortless actions เหมือนกับเมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวตุลเองนะคะ คุณกำลัง ให้ความสำคัญนะคะ กับความรักที่มีความสุขนะคะ การมีเวลาให้กัน การใส่ใจซึ่งกันและกันนะ เพราะนั้นตรงเนี้ย ความเครียดหรือผลกระทบอะไรบางอย่างที่คุณจะได้รับเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่ามันลดน้อยถอยลงไปเยอะเลยนะคะ คุณรู้สึกสบายขึ้น คุณรู้สึกไม่อึดอัด คุณรู้สึกเหมือนกับว่าในช่วงเวลาของเดือนตุลาคมคุณกับคนรักเนี่ยนะคะ เหมือนกับว่ามันโฟกัสที่การให้นะคะ ซึ่งกันและกัน มันมีคำว่าซึ่งกันและกันมากกว่าที่จะเป็นคำว่าเธอต้องทำอย่างนี้ให้ฉัน เธอต้องเป็นอย่างนี้ให้ฉัน นะคะ พอมัน มีการให้ซึ่งกันและกันมากขึ้น หรือคุณรู้สึกว่าคุณอยากให้เขามากขึ้น มันกลายเป็นว่าสิ่งที่มันได้กลับมาเนี่ย เหมือนกับมันคุ้มค่าแล้วทำให้คุณจอย คุณมีความสุขมากๆนะคะ ขอดูซิอะไรต่อนะคะ I breathe calmly and easily I am safe in this moment โอ้โห ชาวตุลอาจารย์รู้สึกว่าคุณกับคนรักเนี่ยอาจจะเพิ่งผ่านปัญหาอะไรบางอย่าง มาได้อย่างฉิวเฉียดมากๆนะคะ บางคู่อาจจะเป็นเรื่องของปัญหาการทำธุรกิจนะคะ การเงินการงานหรืออะไรบางอย่างมาด้วยกันหรือเปล่านะคะ หรือบางคู่อาจจะเจอกับอุปสรรคความรักนะคะ คนที่ อาจจะเป็นพ่อแม่ครอบครัวหรือใครที่เข้ามา กีดขวางนะคะ เป็นอุปสรรคกับความรักของคุณแล้วคุณเพิ่งผ่านมา I am safe นะคะ เพิ่งผ่านมาได้หยกๆ หรือบางคนเหมือนกับว่าเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่มันแบบ อุบัติเหตุ ความเป็นความตาย เจ็บป่วยนะคะ ล้มหมอนนอนเสื่อนอนโรงพยาบาลน่ะนะ เราก็เหมือนกับตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมัน เริ่มกลับเข้าที่นะคะ เหตุการณ์อะไรที่มันแย่ๆ ที่มัน เข้ามาหาคุณอย่างปัจจุบันทันด่วน โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ แม้แต่เรื่องของความรักเนี่ย ตอนนี้มันกำลังกลับมานะคะ อยู่ในการที่ชาวตุลเนี่ยคุณตั้งหลักได้นะคะ กับชีวิตตั้งหลักได้กับความรักนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของคุณค่าของความรักมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนอาจจะเพิ่งผ่านเหตุการณ์ที่เลวร้ายแล้วเพิ่งรู้สึกว่า คนรักของคุณเนี่ยเป็นคนที่อยู่เคียงข้างคุณมาตลอด คอยให้กำลังใจคุณมาตลอดก็ได้นะคะ จนทำให้ตอนนี้เหมือนกับ มันเป็นความรักที่กลับมาเข้าใจกันมากๆนะคะพลังงานดีมากนะคะ ชาวตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวจากความรักจากไพ่ทาโร่ดีกว่านะคะอันนี้ใช้ไพ่ น้อง mermaid นะคะ น้องนางเงือกนะคะ น่ารักน่ารัก อย่าลืมนี่ อย่าลืมโฟกัสนะคะ <laughs> มีตุ๊กตามาจุ๊บๆกันให้ดูด้วยนะคะ พลังงานของคุณนะคะ มีไพ่ของสี่ถ้วย ราชาไม้เท้าค่ะ มีไพ่ของห้าไม้เท้า โอ้ แฮงแมนนะคะ The Moon ค่ะ ทำไมโดนมาหลายตัวจังชาวตุล <laughs> ลุ้นกันต่อนะคะ โอ้ Tower อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย <laughs> หรือว่าเป็นอย่างที่ไพ่บอกนะคะ เพิ่งผ่านอะไรที่มัน เลวร้ายมามากๆ โอ้ยสองถ้วยจบดีมากเลยนะคะโอ้ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานหรือเรื่องราวความรักของชาวตุลนะคะ จะรู้สึกว่าชาวตุลเองนะคะ สี่ถ้วยอ่ะ เหมือนคุณเพิ่งผ่านเรื่องราวปัญหาอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณแบบ เศร้าผิดหวังนะคะ หรือเกิดการเจ็บป่วยหรืออะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยต้องตกอยู่ในช่วงเวลาที่ คุณรู้สึก เหนื่อย คุณรู้สึกแฮงแมนเฝ้ารอโอกาสสิ่งดีๆนะคะ หรือบางคนผิดพลาดผิดหวังกับความรักนะคะ หรือบางคนผิดพลาดกับเรื่องของการงานความก้าวหน้าหรืออะไรบางอย่าง คุณรอคอยมานานมากๆนะคะ แต่ว่า สิ่งที่ คุณอาจจะ ลืมโฟกัสไปคือคนที่อยู่ข้างๆคุณเห็นไหมคะ คนคนนี้นะคะ คนที่เป็นคนรักของคุณที่เขาพยายามที่จะไปหาถ้วยอีกถ้วยหนึ่งมาเติมเต็มให้กับคุณนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คอย support คุณอยู่ข้างหลังอะนะคะ เขาไม่อยากเห็นคุณเศร้า เขาไม่อยากเห็นคุณผิดหวัง เขาไม่อยากเห็นคุณรู้สึกล้มเหลวหรือด้อยค่าในตัวเอง เขาพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อทำให้คุณเนี่ยได้รับการเติมเต็มได้มีกำลังใจในการกลับมาสู้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือบางคนอาจจะทำธุรกิจอะไรบางอย่างแล้วมันล้มเหลวมันผิดพลาดหรืออยู่ดีแบบตกงานจากคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีต้องกลายเป็นคนแบบ ตกงานต้องมาเริ่มต้นต้องมานับหนึ่งใหม่อะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะ มีไพ่ของสี่ถ้วยนี้ขึ้นมานะคะ พลังงานของราชาไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่เป็นคนรักของคุณนะคะ หรือเขาอยากให้คุณเนี่ยเป็นคนที่กลับมาเข้มแข็ง กลับมาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตนเอง เชื่อมั่นในศักยภาพของคุณนะคะ กลับมายืนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาเหมือนกับพิสูจน์ฝีมือพิสูจน์ศักยภาพในตัวของคุณเองอีกครั้งหนึ่ง เขาเป็นคนที่เห็นศักยภาพในตัวของคุณมากๆนะคะ แล้วเขาเชื่อมั่นในตัวคุณมากๆนะคะ จนทำให้เหมือนกับเขาเนี่ยพร้อมที่จะต่อสู้นะคะ อ้าวน้องล้ม <laughs> น้องล้มเลยนะคะ ขาน้องรู้สึกเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ต่อสู้กับปัญหาที่มันเข้ามานะคะ จะรู้สึกว่าชาวตุลอาจจะเป็นพลังงานจากที่ไพ่ขึ้นมาเนี่ย I am safe แล้วก็ตรงเนี้ยนะคะ คนที่เข้ามาช่วยเซฟคุณอาจจะเป็นคนรักของคุณนะคะ รวมทั้งเพื่อน รวมทั้งครอบครัว คนที่คุณรักอีกมากมายนะคะ เพราะว่าปัญหาที่เข้ามาเนี่ย 5ไม้เท้า มันมาตั้งแต่ในเรื่องของการงาน เรื่องของธุรกิจได้นะคะ หรือว่าบางทีเป็นความรู้สึกแย่ๆในตัวของคุณเองที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ เหนื่อยหน่าย เบื่อหน่าย หมดกำลังใจ หมดแรงใจที่จะทำอะไรหลายๆอย่างนะคะ เหมือนกับว่าคุณอาจจะจมอยู่กับความรู้สึกอย่างเนี้ยนะคะ มาสักพักหนึ่ง หรือว่า อาจจะเป็นลักษณะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูนิดนึงนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของคุณอาจจะอกหักกับความรักครั้งเก่าเข้ามานะคะ ความรักครั้งเก่าทำให้คุณเจ็บปวดนะคะ จมอยู่กับความรู้สึกดักๆหมองหม่น แล้วก็มีคนใหม่ที่เข้ามาช่วย ช่วยให้คุณเนี่ยมีกำลังใจที่ดีขึ้น ช่วยกลับมามองอีกด้านหนึ่งของชีวิตที่มันมีหนทางที่มันสดใสนะคะ หลังจากที่คุณอาจจะจมอยู่กับความทุกข์นะคะ รอคอยโอกาส รอคอยเวลาอะไรบางอย่างนะคะ เป็นเวลาที่มันค่อนข้างนานก็ได้นะคะ หรือว่าบางคนอาจจะผิดหวังกับเรื่องงานเรื่องความรัก The Moon มันเศร้านะคะ อยู่ดีเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ หรือแม้ว่า จะไม่แน่ใจนะตรงนี้นะคะ อาจจะเป็นคนรักของคุณอาจจะ อยู่ดีๆเกิดอุบัติเหตุหรือว่า จากตายนะ บางคนจากตาย บางคนอาจจะจากเป็น แต่จากอย่างกระทันหันก็ได้ จนทำให้คุณแบบ ตั้งตัวไม่ทัน จนคุณเศร้า จนคุณมาเจอกับคนใหม่ที่เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ หรือถ้าไม่ใช่คนใหม่เป็นคนเก่าของคุณนี่แหละ คุณอาจจะเจอปัญหาธุรกิจล้มนะคะ Tower ถูกออกจากงาน หรืออะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเศร้า คุณแย่นะคะ คนนี้นะคะ เขาเป็นคนดีมากๆ ไพ่ขึ้นมาว่าเป็น Hierophant นะคะ จะรู้สึกว่าชาวตุลคุณได้เจอคู่ที่ดี เป็นคู่ที่แท้ของคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนใหม่ที่กำลังเข้ามาหรือเป็นคนเก่าที่อยู่เคียงข้างคุณมาตลอดนะคะ เขาเป็นคนที่ฉลาด เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีความเข้าอกเข้าใจเห็นใจตัวคุณนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีน้ำใจเห็นใจคนรอบๆข้างนะคะ เป็นคนดีมากๆนะ เพราะนั้นตรงนี้ จิตใจของเขาเนี่ยมันดูงดงามมากๆนะคะ จนทำให้ คุณรู้สึกว่าคุณโชคดีมากๆนะคะ สองถ้วยเห็นไหมคะ โชคดีมากๆที่เจอคนที่เข้าใจในความเป็นตัวตน รักคุณในแบบที่คุณเป็นนะคะ เราก็พร้อมที่จะยืนเคียงข้างฝ่าฟันอุปสรรคกับคุณไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ที่มัน เลวร้ายขนาดไหนเห็นไหมคะ The Moon แล้วก็ Tower นะคะ ถึงแม้ว่าในช่วงเวลาที่คุณอาจจะซึมเศร้านะคะ ซึมเศร้าอาจจะเมา นะ ดื่มเหล้าหนัก เมาไม้ประชดชีวิตนะคะ ประชดปัญหา แต่เขาก็ไม่เคยห่างหายไปไหนนะคะ ความเป็นสองถ้วยคอยอยู่ให้กำลังใจ คอยอยู่ที่จะหาทางช่วยเหลือเกื้อกูลที่ทำให้คุณเนี่ยกลับมาเป็นคนที่เข้มแข็งยืนหนึ่งได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ สองถ้วยตรงนี้อาจารย์รู้สึกว่าคุณน่าจะเจอกับคู่ที่เป็น twin flame ของคุณด้วยนะคะ คู่ที่เหมือนกับเข้าอกเข้าใจความรู้สึกนะคะ รู้ว่าเวลาที่คุณทุกข์เวลาที่คุณท้อเนี่ยเขาจะทำยังไงให้คุณกลับมามีกำลังใจที่จะสู้กับชีวิตได้ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ความเป็นสองถ้วยตรงนี้ ขอดูพลังงานฝั่งของเขาบ้างนะคะ ชาวตุล ขอดูพลังงานฝั่งของเขาบ้างดีกว่า อาจารย์ใช้ไพ่ชุดหนึ่งเลยดีกว่านะคะ ขอดูพลังงานคนรักของคุณสักนิดนึงนะคะ โอ้มีไพ่ของ Empress ด้วยนะคะ เขาน่าจะเป็นผู้ชายเก่งหรือเป็นผู้หญิงเก่ง ถ้าเขาเป็นผู้ชายนะคะจะรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่นน่ะ ดูเข้าอกเข้าใจความรู้สึกของผู้หญิง เป็นผู้ชายที่แบบละเอียดอ่อน แล้วก็เป็นคนที่แบบ ชอบดูแล คนอื่นๆรอบข้างนะคะ เป็นคนที่ใจดีกับเด็กๆกับสัตว์นะคะ กับคนแก่นะคะ หรือเป็นผู้ชายที่แบบรักแม่นะคะ ดูแล คนที่อยู่รอบข้างเขาได้ดีมากๆก็ได้นะคะ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงนะคะ เหมือนกับเขาเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหลายๆอย่าง เก่งทั้งในเรื่องของงานบ้านนะคะ บางคนอาจจะทำกับข้าวเก่ง บางคนก็เหมือนกับว่าทำงานประจำไปด้วยนะคะ แล้วก็แบ่งเวลาแบบ ในการดูแลทุกอย่างได้ดีมากๆ ความเป็น Empress นะคะ เขาเป็นคนที่คิดถึงความมั่นคงในชีวิต ความมั่นคงของด้านของการเงินนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า ใช้เหตุผลนะคะ ในการทำความเข้าใจกับปัญหาต่างๆนะคะ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาเก่งมากๆนะคะ เป็นคนที่ดูมีบุญวาสนาบารมีดีนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ อาจจะเป็นคนที่ทำงานระดับของหัวหน้าหรือเติบโตในหน้าที่การงานเร็วมากๆนะคะ อาจจะมีลูกน้องบริวารที่ต้องดูแลหรือมีครอบครัวที่ต้องคอยดูแล เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบมีทรัพย์สมบัติ ชอบมีแบบ ที่ดินนะคะ ชอบมีบ้านให้เช่าหรือมีอะไรบางอย่างนะคะ เพราะว่า Empress ตรงเนี้ยเป็นไพ่ของความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เป็นคนที่ใจบุญ อาจจะชอบ ทำบุญนะคะ เลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าหรืออะไรบางอย่างตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบรักสัตว์นะคะ ดูสิมีน้องกระต่ายด้วย หรืออาจจะชอบช่วยเหลือสัตว์เจ็บป่วยนะคะ หรือเก็บมาเลี้ยงก็ได้นะคะ คนนี้เป็นคนที่แบบจิตใจดีมากๆ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับ ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาได้ดีมากๆเช่นกันนะคะ เป็นคนฉลาด แล้วก็เป็นคนที่รู้ทันนะคะ กับคนอื่นๆ เล่ห์เหลี่ยมของคนนะคะ ความเป็น Empress ตรงนี้ ขอดูต่อนะคะ หนึ่งไม้เท้า อันนี้เป็นไม้เท้าหัวมังกรนะคะ อาจารย์เพิ่งสังเกต <laughs> ใช้มาตั้งหลายครั้ง ใช่ เป็นหัว ใช่ไหม หัวมังกรใช่ไหมคะ นะ น่าจะเป็นหัวมังกรนั่นแหละนะคะ หนึ่งไม้เท้าหัวมังกรด้วย ไม่ธรรมดานะคะ คนนี้ มีไพ่ โอ้ สามเหรียญนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มั่นคงนะคะ เป็นคนที่จิตใจมั่นคงอะ ถ้าเกิดรักใครแบบรักแล้วแบบ รักเลยอะนะคะ รักแล้วแบบทุ่มเทนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่า ถ้าเกิดเขาจะช่วยใครเนี่ยเขาจะช่วยจนแบบสุดความสามารถสุดกำลังอ่ะช่วยให้สุดอ่ะช่วยให้แบบว่าตั้งตัวได้อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะเพราะนั้นเหมือนกับเขาที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะหรือตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นฝั่งคุณไปช่วยเหลือเขาก็ได้ ความเป็นสามเหรียญตรงนี้นะคะเขาน่าจะเป็นคนที่มีกิจการธุรกิจอะไรบางอย่างหรือเป็นคนที่ทำมาหากินแบบหาเงินเก่งมากๆนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกว่ามีการ ใช้มนุษยสัมพันธ์นะคะหรือมีการติดต่อสื่อสารเจรจากับลูกค้าได้ดีมากๆนะคะหนึ่งไม้เท้าเป็นคนที่สามารถที่จะ เริ่มต้นนะคะความสัมพันธ์กับคนอื่นๆได้แบบไม่ยากเย็นนะคะหรือเป็นคนที่ สามารถที่จะแบบ ใช้ วาทศิลป์นะในการที่จะได้ลูกค้าใหม่ๆเข้ามาตลอดนะคะหนึ่งไม้เท้ามากับสามเหรียญนะคะหรือเป็นคนที่ไอเดียสร้างสรรค์น่ะ มีความคิดอยากทำนู่นอยากทำนี่ในการทำมาหากินเข้ามาตลอดเลยนะคะหนึ่งไม้เท้าแล้วก็สามเหรียญตรงนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ หรือต้นทุนชีวิตเขาอาจจะมาดีถ้าไม่ดีก็คือเขาจะสร้างชีวิตของเขาเนี่ยให้มั่นคงนะคะจนเป็นหลักให้กับคนอื่นๆได้ โอ้ยเงินดีจังเลยอะนะคะ8เหรียญนะคะอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะชาวมังกร พฤษภแล้วก็กันนะคะ Emperor นะคะหรือเป็นชาวเมษนะคะ อาจจะเป็นคนไกลนะคะต่างจังหวัดไกลๆหรือเป็นชาวต่างประเทศ คุณกับเขาเป็นคู่กันนะตัวนี้นะคะมี Empress แล้วก็ Emperor นะคะมีไพ่เดทขึ้นมา เดทขึ้นมาแล้วก็ราชินีดาบนะคะ เหมือนกับคนคนนี้นะคะเขาอาจจะมีความรู้สึกถูกชะตาหรือผูกพันกับคุณมากๆนะคะ8เหรียญนะคะ1ไม้เท้า เขาอาจจะมีความรู้สึกว่า Empress Emperor คุณกับเขาเนี่ยมันมีความเป็นคู่กันมากๆนะคะตัวเขาอาจจะเป็นคนที่ผิดหวังกับความรักมาแล้วนะคะแล้วมาเจอกับคุณหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าเขาได้เจอคุณในช่วงเวลาที่เดทคุณกำลังแย่มากๆนะคะหรือเขาพร้อมที่อยู่เคียงข้างคุณในการที่คุณต้องจบกับการเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะบางคนอาจจะเหมือนกับประสบภาวะขาดทุนต้องขายกิจการหรืออะไรบางอย่างแต่เขาก็พร้อมที่จะสู้เคียงข้างคุณนะคะเดทแล้วก็มีไพ่ของราชินีดาบนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจคอยให้คำแนะนำคุณในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆหนึ่งไม้เท้าสามเหรียญตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะอะไรที่ไม่ดีเหมือนกับว่าด้วยความที่เขาเป็นคนมีเหตุผลนะคะเขาอาจจะ เหมือนกับให้คุณตัดใจนะคะความเป็นเดทจบแล้วเริ่มต้นใหม่ตัดใจแล้วลุกขึ้นสู้ใหม่นะคะกับชีวิตของคุณนะคะชาวตุลนะคะ ขอดูความรู้สึกของเขาเพิ่มเติมนะคะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณจะเป็นยังไงอีกบ้าง มีไพ่ของ5ดาบ อะไรเอ่ย อ๋อ อัศวินเหรียญนะคะ แล้วก็ อัศวินถ้วยค่ะ คุณกับเขาบางคนอาจจะรุ่นราวคราวเดียวกันนะคะ หรือถ้าอายุมากน้อยแตกต่างกันก็จะทำตัวแบบอยู่ในวัยเดียวกัน ไม่ได้มีช่องว่างระหว่างวัย มีไพ่ของ9ดาบค่ะ ว้าว The Star เฮ้ย มันออกมา2ใบ 2ใบก็2ใบ อ่ะ ตรงนี้นะคะ จะรู้สึกว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย 5ดาบนะคะ จะว่าเขารู้สึกเจ็บปวดใจนะคะ เวลาที่เขารู้สึกว่าเขาเห็นคุณมีปัญหาแล้วเขาไม่สามารถช่วยเหลืออะไรคุณได้มากอะนะ ตรงนี้นะคะ แต่เขาจะพยายามนะคะ ช่วยเหลือคุณอย่างน้อยเขาจะให้กำลังใจคุณนะคะ เขาไม่อยากเห็นคุณเครียด ถ้าคุณเครียดเนี่ย 9ดาบเขาจะเครียดไปกับคุณด้วย แต่ว่า เขาอาจจะไม่แสดงความเครียดให้คุณได้รู้นะชาวตุลนะคะ เพราะว่าเขาเป็นอัศวินถือถ้วยมานะคะ หรือคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกก็เป็นไปได้นะคะ ภายนอกเขาอาจจะดูไม่เครียด เขาอาจจะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจ คอยยิ้มแย้ม คอยที่จะแบบว่า cheer up คุณมากๆ แต่จริงๆลึกๆในใจอ่ะ เขาแอบแบบกังวลนะคะ เขากลัวคุณไม่มีความสุข สิ่งที่เขาคาดหวังนะคะ ก็คือไพ่ของ The Star แล้วก็ไพ่ของ Wheel of Fortune นะคะ ไม่ว่ามันอาจจะเกิดอุปสรรค เกิดเรื่องราวร้ายๆอะไรบางอย่างเข้ามาในความรักในชีวิตรักชีวิตครอบครัวของคุณทั้งสองคนเนี่ย แต่เขาเชื่อมั่นนะคะว่า ทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ The Star Wheel of Fortune นะคะ เพราะนั้น 7ไม้เท้านะคะ เขาถึงได้เป็นคนที่พยายามนะคะ พยายามนะคะ เขาเรียนรู้ เขาน่าจะเป็นคนที่แบบเรียนรู้แล้วก็มีการตกผลึกอะไรบางอย่างที่มีความแบบมั่นคงทางอารมณ์ เป็นคนที่สู้ชีวิต เป็นคนที่แบบไม่หนีปัญหานะคะ เขารู้ดีว่าเดี๋ยวปัญหาทุกอย่างที่เข้ามา ถ้าเราพยายามเราสู้ต่อไป เดี๋ยวอุปสรรคต่างๆ ก็จะผ่านพ้นไปเองนะคะ แล้วเขาก็เชื่อมั่นว่าความรักระหว่างคุณกับเขาว่า Wheel of Fortune The Star นะคะ มันไม่ใช่ เรื่องบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะเป็นความรักที่เขาได้เคยอธิษฐานขอมานะคะ หรือเขาผูกพันกับคุณเหมือนกับว่าการที่ได้เจอกับคุณเนี่ย เหมือนกับ มันได้เจอกับคนรักในอดีตชาตินะคะ เป็นคำอธิษฐานที่เป็นจริงที่ทำให้เขาได้พบกับคุณอีกครั้งหนึ่งในชาตินี้นะคะ แล้วเมื่อเขาได้เจอกับคุณแล้วนะคะ เขาจะพยายามทำทุกทางนะคะ 7ไม้เท้านะคะ ให้ความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างให้มันผ่านพ้นไปได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อยู่ดูแลกันไปจนแก่จนเฒ่านะคะ หรือได้ลงเอยกับความฝันความหวังอะไรบางอย่างที่คุณกับเขาเนี่ยกำลังจะได้ทำร่วมกันนะคะ บางคนอาจจะอยากไปทำรีสอร์ทไปทำไร่เล็กๆที่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่กันแบบว่า happy ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดนะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้ ความรู้สึกของเขาดีมากๆนะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาบ้างนะคะ ชาวตุล วันนี้ไพ่ออกมาในแนวเหมือนกับเป็นความรักที่แบบ ให้แล้วก็เสียสละต่อกัน เป็นความรักที่เคียงข้างกันมากๆ มีไพ่ของอัศวินดาบนะคะ พลังงานของคุณเลยนะคะ ชาวธาตุลมตุลมิถุน กุมนะคะ อัศวินดาบ <laughs> คุณถือดาบมาเลยนะคะ เดี๋ยวดูซิว่าจะยังไง ราชินี <laughs> คุณ เหมือนคุณเติบโตมาด้วยกัน บางคนอาจจะเหมือนกับว่ารู้จักกันมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่อาจจะยังเป็นวัยรุ่นหรือวัยทำงาน เริ่มต้นทำงานอะไรบางอย่าง จนตอนเนี้ย คุณเติบโตมาพร้อมๆกันกับเขาก็ได้นะคะ อัศวินดาบเป็นราชินีดาบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าเขาอยู่เคียงข้างคุณตลอดมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาชีวิตที่คุณอาจจะเริ่มต้นนะคะ จนถึงช่วงเวลาชีวิตที่คุณกำลังจะพบกับความสำเร็จนะคะ ความเป็นสองเหรียญนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอดูนิดนึง สองเหรียญมาจะมาพร้อมกับอะไร สองเหรียญน่ารักจังเลยเป็นน้องกระต่ายด้วย สี่เหรียญค่ะ ว้าว The Fool นะคะ Strength ค่ะ มีไพ่ของ10ดาบ ว้าว The Sun โอ้โห ชาวตุล 10ดาบมากับ The Sun นะ พลังงานโอเคมากนะคะ ตรงกับเรื่องราวของเราเลยนะ ตัวนี้นะคะ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขานะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์ที่มันไม่แน่นอนในชีวิตนะคะ มากี่ครั้งก็แล้วแต่นะคะ แต่ว่าสี่เหรียญนะคะ เขาเป็นคนที่คอยให้กำลังใจคุณมาตลอดนะคะ คุณรู้สึกประทับใจในตัวของเขานะคะ มันไม่มีใครแล้วนะคะ ที่คุณจะรู้สึกว่าเขาทุ่มเทกับคุณได้เท่านี้นะคะ ความเป็นสี่เหรียญมันคุณมอบยกหัวใจให้หมดเลยทั้ง4ห้องหัวใจนะคะ คุณรู้สึกว่าเขาได้ปลดปล่อยคุณนะคะ ให้หลุดพ้นจากอะไรมากมายหลายอย่าง จนทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นอิสระในตัวเองนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่คอยให้กำลังใจอยู่เคียงข้างคุณจนคุณเข้มแข็ง แล้วก็ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ Strength นะคะ หรือเป็นพลังงานชาวสิงห์ที่เข้ามาก็ได้นะคะ แล้วช่วงเวลานี้นะคะ ปัญหาอุปสรรคทุกอย่างเนี่ยมันกำลังผ่านพ้นไปแล้วนะคะ บางคนอาจจะเคยเจ็บป่วยแล้วเขาอยู่เคียงข้าง นะคะ อยู่เคียงข้างคุณจนคุณเข้มแข็งสเตรสนะคะ บางคนอาจจะเจอปัญหาอุปสรรคเรื่องการงานการเงินเขาอยู่เคียงข้างคุณจนวันที่คุณลุกขึ้นมาได้ใหม่นะคะ เพราะนั้นในช่วงเวลานี้นะคะ ไพ่บทสรุปของคุณคือไพ่ของ The Sun นะคะ เห็นไหมคะ สิ่งที่คุณกำลังคิดกับความรักครั้งนี้ ถ้าใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน คุณรู้สึกได้เลยว่าคนนี้คือคู่บุญบารมีของคุณนะคะ เป็น twin flame ของคุณ คนที่คอยอยู่เคียงข้าง ร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณมาตลอดนะคะ แล้วคุณจะไม่ปล่อยเขาหลุดมือไปไหนแล้ว คุณจะไม่ทำอะไรที่ผิดกับเขาอีกแล้วนะคะ เขาเป็นคนที่หาได้ยากมากๆในโลกใบนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเกิดอีกกี่ชาติถึงจะได้เจอกับคนแบบนี้กับความรักดีๆแบบนี้นะคะ เพราะนั้นคุณกำลังที่จะวางแผนแต่งงานกับเขานะคะ ถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงาน หรือมีโอกาสที่ได้แต่งงานกันในช่วงเวลาเดือนเกิดของคุณนะคะ ตุลาคมนี้ก็ได้นะคะ เหมือนกับปัญหาทุกอย่างอุปสรรคต่างๆ ใครที่อาจจะเคยไม่เห็นด้วยคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง ใครก็ตามเนี่ยนะคะ ตอนนี้เปิดไฟเขียวให้แล้วพลังของ The Sun ที่เข้ามาว่าเขาเป็นคนที่มีค่าเป็นคนที่คู่ควรกับคุณมากๆนะคะ หรือบางทีเนี่ยบางคู่อาจจะเป็นความรักที่ฝ่าฟันอุปสรรค คุณอาจจะเป็นคนที่มีฐานะ อาจจะฐานะไม่ดี เขาอาจจะเป็นคนที่มีฐานะดี แล้วตอนนี้ปัญหาอุปสรรคต่างๆ มันฝ่าฟันมาได้แล้ว จนได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายนะคะ ตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนได้นะคะ พลังของ The Sun ถ้าเกิดใครที่แต่งงานแล้วนะคะ ในช่วงเวลานี้ปัญหาที่มัน toxic อะไรบางอย่างนะคะ การเงินการงานความเครียดจากเรื่องลูกเรื่องนู่นเรื่องนี้ มันกำลังจะจบไปแล้วนะคะ ทุกอย่างกำลังเห็นทางออกที่มันชัดเจนนะคะ หนทางที่คนสองคนเนี่ยจะสร้างครอบครัวที่มีความรักความอบอุ่นมีความสุขต่อกันได้นะคะ หลายๆครอบครัวจะรู้สึกว่ามันอาจจะผ่านเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันค่อนข้างแย่ๆค่อนข้างเลวร้ายมา แล้วก็ช่วงเนี้ยมันมีความหวังมีกำลังใจมันมีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างที่จะทำให้ ชีวิตครอบครัวชีวิตรักของคุณเนี่ยมันมีความมั่นคงมันเต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจกันต่อไปนะคะ ดีใจด้วยนะคะชาวตุลนะคะ เดี๋ยวขอดูปิดท้ายนะคะกับพลังงานจากไพ่ Oracle ตรงนี้อีกหนึ่ง ชุดนะคะUnfinished Symphony นะคะ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันยังไปได้เรื่อยๆนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ Unfinished Symphony คุณกับเขาเป็นเหมือนบทเพลงซิมโฟนีที่บรรเลงได้อย่างไพเราะแล้วก็แบบงดงามนะคะ ไม่ว่าเป็นจังหวะที่มัน เร้าใจระทึกใจนะคะ จังหวะที่มันหวาน จังหวะที่มันอบอุ่นนะคะ เหมือนบทเพลงชีวิตบทเพลงรักของคุณกำลังบรรเลงต่อไปอย่างไม่รู้จบนะคะ นะ อาจจะต้องเป็นความตายหรือเปล่าที่จะพรากคุณสองคนจากกันได้นะคะ Between Worlds นะคะ อาจารย์ว่า ตัวคุณกับคนรักอะนะคะ เหมือนเป็นคู่กันนะคะ เป็นคู่ที่กับ จะพาให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยออกจากปัญหามาสู่โลกใบใหม่ที่สดใสกว่าเดิมนะคะ เห็นไหมนะคะ ไม่ว่าอาจจะเป็นฝ่ายเขาเวลาที่เจอปัญหา คุณก็จะพาเขาออกมาจากปัญหาต่างๆตรงนั้นนะคะ หรือถ้าเป็นคุณเขาก็จะพาให้คุณออกมาสู่โลกใบใหม่ที่สดใสนะคะ การปรับเปลี่ยนชีวิตใหม่ๆ สร้างโลกใบเดียวกันที่เต็มไปด้วยสีสันที่สดใสของชีวิตเต็มไปด้วยความสุขนะคะ ชาวตุลนะ วันนี้พลังงานไพ่ขึ้นมาดีมากๆนะคะ ตรงกับไพ่ที่สอดคล้องมา2ใบแรกเลยนะคะ แล้วก็อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้นะกับชาวตุลทุกท่านเลยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจกับอาจารย์ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้ณรีลดา 65 นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ